สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวล่างแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับเข้าที่แต้มเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกหกหนึ่งนะครับเป็นสูตรแต้มรวมที่มีตัวเลขสามตัวนะครับแล้วก็วิธีการคำนวณก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากแล้วก็วันนี้ก็จะมีสูตรใหม่นะครับ ลงให้อีกหนึ่งสูตรนะครับจะเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างที่มีตัวเลขเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับดังนั้นวันนี้จะมีสูตรใหม่บวกสูตรเก่านะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดของวันนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับใครชอบแนวทางสูตรแบบไหนก็เลือกเอานะครับ มาดูสูตรเก่ากันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรใหม่นะสูตรแต้มรวมสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่แต้มเจ็ดเนาะสถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งและบวกหลักหน่วยบนสามครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกห้านะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่เลยนะครับ ก็เอาผลรางวัลในงวดที่ผ่านมาตั้งนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็สามตัวก็คือเก้า เก้าเจ็ดเก้านะครับสองตัวล่างก็คือหกหนึ่ง วิธีคำนวณใช้แค่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง หกหลักแค่นั้นเองเนาะบวกสองตัวล่างนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเอามาเทียบดูว่ามันออกอะไรนะครับใช้หลักแสน บวกกันสองครั้งนี่นะครับแล้วก็จะบวกหลักหน่วยบน สามครั้ง บวกกันแค่สองหลักนี้ดังนั้นหนึ่งในบวกกันสองครั้งได้สอง บวกหลักหน่วยบนสามครั้งสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับเท่ากับเลยนะครับ เออง่ายมากนะครับนะครับแต่บางครั้งคนเรามันก็คิดไม่ได้นะครับมัน ไม่รู้จะบวกยังไงนะครับมันก็ต้องหาตัวช่วยเนาะนะครับ ผมก็คือ <laughs> ตัวช่วยที่จะมาบอกวิธีคำนวณให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อใครอาจจะคิดไม่เป็นนะครับก็เข้ามาดูผมได้นะครับ ดังนั้นสองในบวกยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะได้ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับสูตร บวกสามบวกห้าดังนั้นเก้าบวกสาม เก้าบวกสามได้สิบสอง คราวนี้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เก้าสองเจ็ด นะครับ เก้าสองเจ็ด แล้ววัน ที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์ มันจะออกตัวไหนนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างจะออกแต้มอะไร เดี๋ยวเราจะรู้คำตอบนะครับ ตอนนี้นะเลือกไม่ถูกแน่นอนนะ ไม่รู้จะเอาเก้า เอาสอง หรือจะเอาเจ็ด หรือมันจะหลุดตรงนี้มันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ มันจะเข้ามันจะหลุดนี่มันตอบไม่ได้เลยนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ ถ้าเราจะไปเทียบกันกับ สูตรสองตัวล่างเก้าชุดตรงที่ผมจับไว้และมันที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนนะ นี่นะครับ สองตัวล่าง เก้าชุดตรงๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตรนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีสี่เจ็ดสองนะครับ สี่เจ็ดสอง หกหนึ่งนี่แต้มเจ็ดนะครับ แต้มสี่มีไหมนะเนี่ยแต้มสี่ก็คือสามหนึ่งนั่นเองนะครับ แต้มสอง ไม่มีนะ มีได้แค่สามหนึ่งกับหกหนึ่ง ที่จะตรงแต้มนะครับ ห้าสองอีกอันหนึ่งเนาะห้าสองนี่ก็แต้มเจ็ดนะครับห้าสองก็แต้มเจ็ด ส่วนงวดนี้ แต้มเก้านะครับ เรามาดูแต้มเก้านะ แต้มเก้า ในนี้มีไหมแต้มเก้านะครับ ไม่มีนะครับเก้าเจ็ดสิบหก เจ็ดเจ็ดสิบสี่ เก้าห้าสิบสี่ เก้าหกสิบห้า อันนี้แต้มสองแต้มสามไม่มีนะครับ แต้มสองนะครับ มาดูแต้มสอง แต้มสอง ก็คือเจ็ดห้า อ่ามีเจ็ดห้านะที่ได้แต้มสอง เจ็ดหกนี่แต้มสาม อ่ามีตัวเดียวครับ มีเจ็ดห้า ที่จะได้ แต้มสอง แต้มเจ็ดนะครับ แต้มเจ็ด แต้มเจ็ด เจ็ดเจ็ดสิบสี่แต้มเจ็ดก็จะมีตัวเดียวเหมือนกัน นะครับ แต้มเจ็ดก็คือศูนย์เจ็ด อ่าระหว่างเจ็ดห้า กับศูนย์เจ็ดใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับ และถ้าสูตรสองตัวล่างเก้าชุดตรงไม่หลุดเนี่ยสองชุดนี้ก็คือตัวที่จะมานะครับ ระหว่างเจ็ดห้า กับศูนย์เจ็ดย้ำว่าถ้าทั้งสองแนวทางไม่หลุดนะครับ หลักสิบนี้ต้องเข้า หลักหน่วยนี้ก็ต้องเข้านะครับ แล้วแต้มรวมสูตรนี้ก็ต้องเข้า นะครับ มันถึงจะเป็นเจ็ดห้ากับศูนย์เจ็ด อ่าคราวนี้สูตรแต้มรวมสองตัวล่างสามตัวผ่านไปนะครับ สูตรที่มีตัวเลขสามตัวนี่ผ่านไป เราจะไปดูสูตรที่มีตัวเลขน้อยลงอีกนะครับ ก็คือมีสองตัว มาดูสูตรใหม่คราวนี้ เอาไว้ประกบกับคู่กับสูตรนี้นะครับ อันนี้หน่วยบนนะเอาไว้ก่อน อันนี้แต้มรวม แต้มรวมสองตัวล่างนะครับ แต้มรวมสองตัวล่าง สูตรนี้สูตรใหม่นะครับ จะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่นสามครั้ง บวกหลักพัน บวกร้อยบนสองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้านะ มีตัวเลขสองตัวเท่านั้น มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหกเจ็ดนะครับ นี่คือสูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ สูตรเนี่ยคำนวณได้แปดกับสามนะครับ ได้แปดกับสาม ผลรางวัลก็ออกหกเจ็ดนะครับ นี่หกบวกเจ็ดนะครับ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม แต้มสาม ก็เข้าที่เลขสาม ตัวนี้ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้ศูนย์กับห้า ผลรางวัลออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ แต้มศูนย์ แต้มศูนย์ก็เข้าตัวแรก นี่นะครับ แต้มศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาคำนวณได้ห้าศูนย์ ออกสี่หก ก็แต้มศูนย์อีกนะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาได้สองกับเจ็ด ผลรางวัลออกเบิ้ลหกหก หกบวกหกได้สิบสอง แต้มสองนะครับ แต้มสองเข้าตัวแรกนะครับ ออกสลับกันเลยนะครับ <laughs> ออกสลับกันเลยนะ งวดถัดมานะครับ อันนี้เข้าเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมาได้สามกับแปดนะครับ ออกเบิ้ลสี่สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แต้มแปดนะครับ ขยับมาทางนี้นะครับ คนนี้ โยงไปโยงมาเนี่ยนะ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้สี่กับเก้า ออกหกสาม หกบวกสามได้เก้า แต้มเก้านะครับ แต้มเก้าก็คือเข้าตัวนี้นะครับ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ห้ากับศูนย์ ผลรางวัลออกหนึ่งสี่นะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า แต้มห้านะครับ ก็ถูกต้องนะครับ นี่แต้มห้าเข้าตัวแรก แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์กับห้า ผลรางวัลออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ แต้มศูนย์ ถูกต้องนะครับ นี่เข้าตัวแรกนะครับ เลขศูนย์ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับสาม ผลรางวัลออกแปดห้านะครับ แปดบวกห้าได้สิบสาม แต้มสามนะครับ ก็เข้าที่ตัวที่สองนี่นะครับ เลขสาม แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับสอง ผลรางวัลออกแปดเก้านะครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด แต้มเจ็ด ก็ ก็เข้านะครับ เข้าในตัวแรก จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้เจ็ดกับสองตัวเดิม แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ ออกหกหนึ่ง หกบวกหนึ่งก็คือได้เจ็ด แต้มเจ็ด ก็เข้าอีกนะครับ เข้าในตัวแรกในเลขเจ็ด สถิติสูตรนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด งวดรวดนะครับ เออมันก็ใช้ได้นะ ถ้าเอาไปเทียบกับสูตรเก่า ที่มีตัวเลขสามตัว อันนี้สี่กับเจ็ดนะครับ อันนี้ได้เจ็ดกับสองเห็นไหมครับก็เข้าที่แต้มเจ็ดงวดที่ออกแปดเก้านะครับ แปดเก้า ได้เจ็ดตัวเดียวไหมครับนี่ได้เจ็ดตัวเดียว งวดที่ออกแปดเก้านี้ได้เจ็ดตัวเดียวแล้วก็งวดที่ออกหกหนึ่ง สี่เจ็ดสอง เข้า สี่เจ็ดสอง หกหนึ่งก็คือเข้าที่แต้มเจ็ดเนี่ยที่ชนกัน เจ็ดกับสองเนาะที่โตชนกันนะครับ งวดนี้เราจะมาคำนวณว่าสูตรที่มีตัวเลขสองตัวเนี่ยนะครับ มันจะได้เลขอะไรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับเอาหลักแสนเลขหนึ่ง บวกหลักหมื่นสามครั้งนะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหลักพันเลขห้า บวกร้อยบนสองครั้งเก้าเก้า สิบแปด แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขห้า ตำแหน่งสุดท้ายนี่บวกหนึ่งนะครับ เช็คตัวเลขนิดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า เก้าเก้าสิบแปดบวกเก้าบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งเอาครบนะครับหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสิบแปดนะได้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกเก้าสามสาม สามสามบวกสามสามหก สามสิบหกบวกห้าสี่เอ็ดสี่เอ็ดบวกหนึ่งสี่สิบสองนะครับ ได้สี่สิบสอง ก็จะได้เลขสองเนี่ยเป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันบวกห้าเห็นไหมครับ สูตรบวกห้าดังนั้นสอง บวกห้าได้เจ็ด ได้สองเจ็ดนะครับ อ่างวดก่อนได้เจ็ดสองงวดนี้ได้สองเจ็ดนะสลับกันอีกนะครับ สองเจ็ดเอาวงไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันในวัน ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ว่า สองกับเจ็ดจะเป็นตัวไหนจะเป็นแต้มสอง หรือจะเป็นแต้มเจ็ด หรือมันจะไม่เข้ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าเรามาเทียบกันกับสูตรที่หนึ่งนะครับ มันก็ชนที่สองกับเจ็ดนะนี่มันสองกับเจ็ดนะครับ มันเออมันได้สองกับเจ็ดเหมือนกันเลยนะครับ อาเลขเก้านี่อาจจะ ตัดไปนะครับเลขเก้านี่อาจจะตัดไปดังนั้นมันจะเหลือสองกับเจ็ด ถ้าเรามาดู ใน สูตรเก้าชุดตรง นะครับ แต้มสองก็คือห้าเจ็ดห้านั่นเองนะครับแต้มสองก็คือเจ็ดห้าแต้มเจ็ดก็คือศูนย์เจ็ดดังนั้นก็จะเหลืออยู่สองตัวตามเดิมนะครับ แต้มเก้านี้สมมุติว่าเราไม่เอานะนะครับเอาเฉพาะไอ้ตัวที่ชนคือสองกับเจ็ด มันก็จะเหลืออยู่ เจ็ดห้า นะครับเหลืออยู่เจ็ดห้า กับศูนย์เจ็ด สองตัวนี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่า ชอบตัวไหนนะครับ แต่วิ่งล่างตัวเดียวเราอย่าลืมว่ามันได้ศูนย์นะครับเออมันได้ศูนย์นะหรือศูนย์เจ็ดจะมานะครับนะท่านผู้ชม คิดเหมือนกับผมไหมนะครับเพราะว่าวิ่งล่างตัวเดียวเราก็ได้ศูนย์นะ วิ่งล่างตัวเดียวได้ศูนย์ ตัวเดียวบนล่างก็ได้ศูนย์นะครับ หรือว่าศูนย์มันจะมาในเลขท้ายสองตัวล่างเนี่ยวิ่งล่างตัวเดียวก็ได้ศูนย์นะครับ นี่ได้ศูนย์ ตัวเดียวบนล่างมันก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์อีกเนาะนะครับมัน นี่ ตัวเดียวบนล่างเนี่ยมันก็ได้ศูนย์อีก หรือมันจะเป็นศูนย์เจ็ด นะครับในงวดนี้ศูนย์เจ็ดสวยนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ ถ้าสูตรนี้เข้าอีกยังไงท่านผู้ชมก็ต้องถูกแน่นอนแหละในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับผมย้ำว่าถ้าสูตรไม่หลุดเนี่ยยังไงต้องถูกนะครับ จะเป็นเจ็ดห้าหรือศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดสวยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางก็มีค่อนข้างเยอะหลายสูตรดังนั้นท่านผู้ชมก็ตัดสินใจนำไปพิจารณาเองนะว่าชอบตัวไหน บางท่านแต่ละคนก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ ต้องไปวัดผลกันในวันที่สลากออกคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเราถึงจะรู้นะครับว่าสูตรไหนจะเข้า ในคลิปหน้านะครับ ก็ สูตรอื่นเดี๋ยวก็จะทยอยลงให้นะวันนี้ก็ บวกทั้งสูตรแนวทางเก่าของงวดก่อนแล้วก็อาจจะมีสูตรใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ